ยเฮ็ดบายบายทำเบิ้งบายบายทำเบิ้งอ่ะบายบายลิศสิเมื่อแล้ว
มันคือบ่ายๆนั่นนั่น
ลิศสิเมื่อแล้วสบายด
อ่า อาลิสี
สบายดี เออ ใส่ทูจ้าเบิ้งทูจ้า
อ่า
โอ้สอนได้เว้ย
ชูจ้า
ทูจ้า
ชูจ้าชูจ้า
ทูจ้า
ชูจ้า
สบายดีทุกคนเออเออทำให้เดียวแล้วเออ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ชูจ้านั่นนั่นวะ
ยิ้มหวาน
อลิส
ยิ้มหวานปิ้งปิ้ง
ไอ้อลิส
ยิ้มหวานดู ไปอยู่น้ำทำไปขอชิมเมื่อบานไป ไปบ่ ทำจะอุ้มได้หรอบ่ จะอุ้มได้แหละ อุ้ยแล่อุ้มกันได้เสยอะ ระวังพาลุ่มเด้อเฮ้ย
แพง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 
อุ้ยเหม็นแท้ๆก็ยังแพง
เออ
เอามันแพ้เด้อทำ
เอาบ่แพ้เขาก็ให้เอามาล่า
เช็ดเช็ด เช็ดใช้แม่นบ่เราสิเอาบ่นะใช้ไม่ใหญ่อำมาลาเด้ ใช้ไม่ใหญ่อำมาลาเด้ อุ้ยตกใจไม่ใหญ่ มาอุ้ยแต่สิหลุดมือเด้ ไป ไปอยู่ อืมไปใช่ เห็ดรถดูลูกเห็ดรถดู เห็ดรถดูบึนบึน เนี่ยทำไปป้า รีบแพงหอยหน่อยติ
แพงแพงแพง เออมันมากมากเสืออันนี้แล้วมันอยากจับนะ
นี่เราอยากจับนมเราอะ
จับอันนี้แข็ง
แพงหอยหน่อยติ รีบแพงหอยนี่
อุ๊ยบ่เป็นตะแพงเนาะลิศเนาะ
<laughs> เราอยากได้อย่าง
จะใครโทรศัพท์
<laughs> เอาบ่ได้จ้ะ วัยยังไม่เล่นโทรศัพท์ มานะแหม มันยังมาอยู่ประเทศเมื่อกี้นี่ โอกาสจอดตอนนี้พามายังจอด มาอยู่ อืม ไปฮอดรถ บรรยากาศป้าพี่น้องฝั่งหนึ่งนะแดดฝั่งหนึ่งนะเมฆแบบงามเลยเนาะ ถ่ายไปเด้อล่ะโอ้โห
ถ่ายยังถ่ายคนสวยเงานะ
ฮะ
ถ่ายยัง
ถ่ายหูนี่ ไปบ้านยายอ้อยกันค่ะพี่น้อง โรงเรียนห่างแล้วเนาะบ่มีผู้ใดเรียนเลย โรงเรียนวันหนึ่ง ค่ะ เรามาแต่นาเลย
เอ้าทางใดเงอะ
เอา
เป็นตาบ่อยู่
เราบ่อยู่นะพี่น้อง บ่อยู่ว่าสิได้ปาไว้ให้เรานี่แหละมาแล้ว มักถั่วยังอยู่หกมัดพี่น้องเพราะว่าให้อีแม่เรามาให้ผู้เฒ่าบ้านในนำต่อบ่ได้นำมาถ่าย เดี๋ยวสิปาไว้ให้เราอยู่ในเฮือนนี่เด้อเนาะ เพราะว่าค่ำแล้วท่านยันบ่ได้มา เมื่อหาเห็ดกินเห็ดอยากข้างหมองเขาไว้เด้อค่ะ ขนาดมาค่ำยังบ่อยู่เฮือน
ใส่กระซ้ำใส่อิหยัง
ใส่กระซามไว้ให้ในนี้เด้อ น้ำบ่ได้ขึ้น ไปเดี๋ยวสิเลาะไปให้ผู้เฒ่าแถวนี้เนาะเพราะมันยังอยู่สี่มัด แม่เฒ่า แม่เฒ่า
คือบ่มีคนอยู่
คนก็อืดเกินพี่น้องเขาเจ้า ไปให้ไปนะพี่ ว่าไม่มีคน หิวข้าวเลยได้บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยข่อยนะ เอามาคั่วมาแจก เอามาคั่วมาแจก โอ้ยเงียบก่อน ไม่มีเหตุแล้วเที่ยวเขาแล้ว เอามาคั่วมาแจกจ้ามาหาแม่ยายอ้อยแต่ว่าบ่เห็นเรา
น้อยแล้วก็
ไปนะก็เลยใส่กระซามไว้ให้เราเลยนะคะ
เอามาแจกเดียวเอามาขายบ่แม่นบ่
เอาเลย บ่บ่ได้ขายคันใส่เงินก็เอาอยู่
ขายก็เลยมา
ว่าลิ้นเอามาแจกให้กินซื่อนี่แหละมื้อหน้าสิมาขาย
เออ อ่าขอบคุณขอบใจเด้อ
จ้าพอดีมี
ใจหลายๆ
เอฟซี เมาให้เดี๋ยวนี้ก็เลยมาแจกของป้าแพงดอกมาหลอดแจกให้เรา
อันมั่งเช้านี่ว่าสิเอามักถั่วดินมาบัดคือซั่นเนาะ
เออบ่แล้วอะไรมันก็ดิจักเรามาเลาะหรือบ่
เราเว้าว่าแต่มื้อแต่นั้น
อุ้ยยันหมา
มันบ่กัดดอกปะเมื่อก่อนเด้อ
อืมบ่เฮ็ดหยังดอกหลายเออเอาขอบคุณขอบใจ
โดย
เออๆ
งั้นมันยังวัดคือบ่มีคนอยู่อ่ะ มาแล้วโทรหาวัดแต่ว่าบ่อยู่อันนี้เลือกเอาเลยจ้าบักทั่วปี
เออคนนั้นเขา โอ้ ยอืม ขอบใจ
<laughs> เมื่อก่อนมาหาแม่ยายอ้อยแต่ว่าบ่พอเราแล้วเฮาไว้ในซานนั่น
<laughs> ยังบ่ทันขึ้นมา
โอเคไปเลาะก่อนเด้อ <laughs> เอาใส่กระซ้ำไว้ให้เราในซานน่ะ เขาอยู่เฮือนอยู่บ่
เราอาจจะนั่งอยู่ในเรือนมั้ง
มาหาคุณยายคู่แฝดก่อนพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วเลยนี่ เกือบแม่นบ่ฮอดเจอเป็นบักถั่วเบิดก่อนเด้อ อืม อีแม่เท้า แม่เท้า อยู่ไส
ผู้ทางพี่ อยู่เฮือนแล้ววะจะเฮือนหลังใด
เพื่อนก็มีตั้งสามหลังคุณน่ะ เฮ็ดอะไร
โอ้
เฮ็ดอย่างเงี้ยว่ากำลังสิหนึ่งเขา
เข้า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 
เอามาคั่วมาให้จ้ะ กูได้เก็บผักขะแยงมาให้พร้อมเนาะ
อืม อ่ะจะมักทั่วเนาะพี่น้องมักทั่วที่เอามาตับซ้ำค่ำซ้ำมืดว่าเนาะพี่น้องเลย <laughs> ระวังเด้อกระไดนะ
เขารถยากท่านใด <laughs> พี่ไม่เผา หามันกันสิ
อย่าไปจับ อย่าไปจับ
เจ้าก็ขึ้นได้
โอ้ยค่อยขึ้น
ก็ขึ้นได้เอา
พี่พี่น้องลูกหลานเอามักทั่วมาให้ต่ำอาถูกมาต่ำแรงต่ำง่ายลีโลนี่พี่น้องเอ้ยคำมืดเลยยังลูกหลานเอามาให้อยู่เป็นบุญเป็นกุศลเด้
ทั่วมาให้ เกือบแม่นเบิดก่อนเจ้า เกือบเลยค่ะ สา
อ
ธุ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกหลานเลย
ให้สมพรปากเด้อเฮ็ดกินนะ
เอาที่อุ่นเขาเย็นยังเงาะ
เรากินแต่ทำมียัง
มือบ่ได้มีนะ ตำหมกตัวแล้วอันมันบ่มืด
โอ้ยมันสิไปมืดยังเจ้าก็ก็สิบอกให้จำไว้ก่อน ไฟก็มี คันว่าบ่มีไฟฝอไฟฟ้ายังว่ามืดคือ
อืม นี่ ตะกี้เออ อุคานี่ย้านบักแลเลยตะกี้ <laughs> ว่ากับเด็กน้อยได้ซื้อสิมั่งเงินออกน่ะ พี่น้องเอ้ยอยากให้มั่งเงินมั่งชานได้เดียวนี้ ออกก็อยาก
ลงไปเฮาสิมา ขึ้นมาแต่เทื่อก็ยันยันพี่น้องยันคันใดแล้วก็มันก็แน่นอยู่แต่ว่าอันนี้นะจับบ่ได้ดอก มันกำลังเชก
มันเชะแล้ว
<laughs> มันเร็วเพิ่นขึ้นไปดึงเข้า
โอ้ยจะเก็บได้ไรลอย
อีแม่ตก นี่ย้ายลงมาไว้ในนี่นี่
ง่ายแล้วลมมันมืดเหรอ
อืมฉันได้นะเขาไปอันในเฮือน ลุงวันนะ เฮ็ดกิที่เป็นยัง ป้าป้าไปก็เด้อ
อืมไปลอยเมื่ออยู่ดีไม่แห้ง
เฮ็ดอะไร อุ้ยเล
เอ๋
เกือบกูมาใส่ ไม่ใหญ่ได้ล่ะ เราให้เอามักถั่วมาให้แล้วเอาไปสู่แม่ใหญ่ตำแรงเด้อลูก
เออ
โดยจะเราเขาแหละ
แล้วแล้ว
ไปแล้วพี่น้องแม่ใหญ่อยู่ในพุ ไปไปแวะห้างก่อนไปหาของกินออกหน้าก่อน
เฮือนติดกันเลย
เข้ามาในบ้านจ้าแม่นางกำลังเฮ็ดเค้ก เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดจนค่ำจนมืดนี้พี่น้องเอ้ยกันได้ว่าได้ผ้าอะไรก็มุ่นนี่นะพังเรียบร้อยชุดหนึ่งไข่จนเบิดแต่หนึ่ง เดือนที่ซ้ำนี่นะเค้กนะ
หาแนวกินดีกว่า
เห็ดเผาและลงหนาลงหลัง
บ่มีแนวกินแรงมาหาบางหอยลงไปก่อยบ่ได้ไปเชื่อปากเลยเนาะ ลูกชิ้นไถแสง
ลูกศิษย์เฮาตัวสีเหลือง
เขาสืบมาเหรอ
บุเสียบุเสีย
อันนี้หมูก็เอาไป
จริง ฮ้อนๆออกอยู่หิวเขา
ออกนายุ ปะปะข่อยก็หิวจะเสียดยังกินแรงแล้วคนเลยจะกินแกงปลากระป๋อง
ถ้าเข้ามาเอาเค้กบนนี้
อีหยังนี่น่ะ อ๋อหัวใจไก่ เอาไปกินปะวะ มันก็เลยจะพัดไปเสร็จ อะไรอีก
ผัดกะเพรา
มีแต่แนวกิน
ปีกไก่
ปีกเป็ด
อยากกินหมู
เชอรี่ที่ซอนเอาซื้อเจ็ดสิบบาทตัวนั้นพี่น้องถ้าก็เอาไปกินจักทง เอาไปเพื่อประแพงเลย เฮ้ยอันนี้เขาซื้อมาแต่สมัยนั่นเหรอ เจ้าสีเขามาไว้อยู่
ออกไปไวยุ
บอออกไปสิเขามาไว้อยู่บอออกก็ไม่
กินข้าวแล้วก็มา
อ๋อ
อยากกินทอดลูกชิ้นทอดอยู่
ทอด
แพงบางคนมันอยากตูดเขานะอุ้ยมีตีนไก่นะ
ตำ
ไปเข้าผู้ได้หาเนาะ
ตำบ่ตั้งแต่ตอนเขาว่าเสียมาปิ้งนะ
ทอด
ในตู้แช่ช่วงนี้บ่มีเครื่องอันที่ไว้ขายหัน
มาอากแล้วก็ไป
มีบ่หลายพี่น้องมีแต่เห็ด เห็ดเพาะก็อยากเอาไปแกงอยู่เอารอบรอบใหม่ก่อน นี่ไม่ต้องไปตลาดเพราะว่าเราหามาไว้แล้ว
เต็มกระตา
อันนี้คือสิกินหลายมืออยู่เด้อบ่ได้กินแต่มือเดียวปะปะ อุ้ยซื้อปลากระป๋องแน่ กินข้าวแรงเด้อพี่น้องมื้อนี้แกงปลากระป๋องส่วนอยากมาดนแล้วเนาะ ใส่ใบผักใส่ผักอีตู่อ่ะตำมักถั่วแล้วก็มีปิ้งหมูปิ้งตีนไก่มาเด้อกินข้าวจ้า กินกินกิน ระวังหอนเด้อแม่แต่ว่าปิ้งหมูหันแซ่บเด้อ
ขอติดมือสบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลง
ปิ้งหมูกับตำมักถั่วปี
ปีนตีนชะงะชะงะ
อืมตีน ดำน้ำ
แหละหรือเปล่า
ไหมกับไม่
เอาข่าวตัวนี้แข็งๆเนี่ย
อันนั้นมันนั่นจะเป็นข้าวบ่ได้เย็น อันภูเขาเย็นพอจกให้แล้วติ
ลักไหลที่หล่อเลย
จิรอก็มีแต่ได้เดินสวรรค์นี่พี่น้องห้องจี๊ดๆนะทางอื่นเขาเจ้าขุดขายอยากเบิดแล้วเด้ ว่างแล้วอยากหาขุดจิรอเด้เนาะไปดอนใดดี
นี่ดอกเกดเฮาเนี่ย นี่ก็เลย ไปบรรณบา
อืม พอดีอยู่ อยากมาดนแล้วแต่ว่าแกงปลากระป๋องทางบ่ได้หุงข้าวสำเร็จพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนี่แหละค่ะ เสียงแปลปั่นข้าวโอ้ยชุมเพิ่นนั่น
ปั้นแต่เขา
มักปั่นยามกลางคืน
บอกนะพวกรถนะเขาก็โทษตั้งแต่เขาคนขับ
กะคันเราบ่เอาก็คือบ่มาแล้วเพราะมันมืดไง
เริ่มโทรไปหาเขาให้เขามาเขามาเนาะ
รถอยู่คนละบ้านให้เนาะ
ที่ใช้ยามมื้อเช้าจังปั้นเนาะ
อืม
ตรีช่วงเช้ามื้อเช้า
ป๊าดควันขโมงทรง เจ้าก็ตูดไปฝั่งไหนก็ได้พอ อืมจะบ่ได้ยื้อโอเคนั่นแหละตูดมาจ้ะอ่า
น้ำยังวันอยู่
น้ำล้างมักถั่ว
แสงเอาน้ำมันนะแสง
อะไร
มือลิงเนี่ยมันมันไหลออกเบิด
ว่าสิก้อยหอยก็บ่ได้ก้อยซะพี่น้องมื้ออื่นก่อน เมื่อเบิ่งตู้แล้วมีแต่แนวกินคนออกมาเบิดแหละ
ลงมา
ปลาแห้งอยู่ในกระต่ายยังบ่ได้เอาเข้าตู้ซ้ำนะโอ้
ลงมาบ่มีบอลใส่
มีอยู่ตู้เย็นมันก็ว่างอยู่ มื้อนี้ลอยกระทงได้แต่ว่าข้อยบ่ได้ลอยได้เลดอกปีนี้น่ะเนาะบ่ได้หาวบ่ได้ซื่นอิหยังซื่อๆอยู่
เผาแล้ว
มันเฒ่ามันโอละคนนี่นะเนาะ อยู่วัดบ้านโนนผายอยู่ไกลปากช่องเมืองสองคอนไปหั้นเขาเจ้าจะจัดงานลอยกระทงทุกปีเนาะแต่ว่าบ่เคยไปเลย
เกิดมายังบ่เคยเห็น
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยไปงานนั้นจักเทื่อพี่น้องแต่ว่าได้ยินแต่เสียงตู้เขาเจ้า เขามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่าเขาจัดสามมื้อกลางวันน่ะมีแข่งเรือ เทศกาลใดใดก็บ่ค่อยได้ไปไสนำหมู่หรอกจ้า
ตีไปเมื่อมันนะ
แม่น
เอาใหม่มา
เขารีมาแทนบ่
หัก
เขาตัวเฮ็ด
ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อทุกคนเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้า
ไฟหน่อยมันยาก
สบายด
ก็มีแต่ปาก
ี
มันว่าตากไว้เด้อข้าวสารนะขยะมันนะ
บ่แม่น